สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธประหลาดที่เรียกได้ว่าประหลาดมากๆเลยนะครับในสงครามเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นยานพาหนะที่เป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารเนี่ยหลายอย่างมากมายเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นรถถังรถหุ้มเกราะรถฮัมวี่นะครับที่ติดอาวุธติดปืนกลติดปืนใหญ่กันสารพัดเลยซึ่งเรียกได้ว่านะครับการออกแบบไอเดียของยุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็มีนะครับไอเดียที่ work บ้างไม่ work บ้างดีบ้างใช้ได้จริงบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงยุทโธปกรณ์ที่เป็นยานพาหนะติดอาวุธที่แปลกสุดๆนั่นก็คือนะครับมอเตอร์ไซค์เวสป้าติดปืนใหญ่นั่นเองนี่เลยครับรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้เลยนะครับเรื่องราวของมันเนี่ยจะเป็นยังไงกันเนี่ยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับย้อนกลับไปในช่วงปี 1950 เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับอยู่ท่ามกลางสงคราม First Indochina War หรือว่าสงครามอินโดจีนนั่นเองนะครับผมซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยนะครับต้องไปรบในพื้นที่ที่เรียกว่าทุรกันดารเป็นอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาบนเนินต่างๆนะครับเรียกได้ว่าสมรภูมิเนี่ยไม่ค่อยมีถนนหนทางเท่าไหร่ครับมีก็อาจจะเป็นพวกลูกรังอะไรแบบนี้และด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับทำให้ทางกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยเผชิญปัญหากับการส่งเสบียงและกำลังบำรุงนะครับไปยังพื้นที่ต่างๆในสนามรบนะครับผมซึ่งนั่นเนี่ยนะครับรวมไปถึงหน่วยพลร่มอีกด้วยหน่วยพลร่มเนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าอ่ะหน่วยพลร่มเนี่ยจะทำการเข้าสู่สนามรบเนี่ยนะครับโดยการกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบินถูกไหมครับแล้วพอลงถึงสนามรบปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าการรบของหน่วยพลร่มเนี่ยนะครับจะแตกต่างจากทหารภาคพื้นธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างมากเลยเพราะด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดในตอนนั้นเนี่ยนะครับบวกกับอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ละอย่างที่จะสามารถเนี่ยนะครับ drop ลงมาพร้อมกับพลร่มได้เนี่ยนะครับก็มีน้อยมากๆเลยเพราะว่าอ่ะขนาดเนี่ยมันต้องไม่ใหญ่ใช่ไหมต้องไม่หนักเกินซึ่งถ้าเป็นยานพาหนะเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันต้องคล่องตัวนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ในยุทธภูมิไหนก็ได้คือเอาง่ายๆเนี่ยนะครับรถถังหนักเนี่ยไม่สามารถที่จะถูกปล่อยลงมาพร้อมกับพลร่มได้นะครับในยุคนั้นนะไม่ใช่ยุคนี้นะครับผมยุคนี้เนี่ยทำได้แล้วด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับพลร่มเนี่ยจึงขาดนะครับอำนาจการทำลายล้างที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดพลร่มเนี่ยต้องไปเจอกับสิ่งปลูกสร้างถาวรแบบบังเกอร์นะครับหรือว่าถ้าเกิดต้องไปเจอกับรถถังหนักเนี่ยก็จะรับมือยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอาวุธหนักมาด้วยไงอย่างมากเนี่ยนะครับก็อาจจะมีบาซูก้าที่เป็นบาซูก้าประทับบ่าพกพามาด้วยนะครับแต่ว่าอำนาจการทำลายล้างของมันก็อาจจะยังไม่พอไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยจึงได้คิดค้นไอเดียว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะที่จะส่งนะครับยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพทำลายล้างมากพอที่จะให้ทหารได้ใช้นะครับและก็พกพาสะดวกพกพาง่ายนะครับสามารถ เอาไปไหนมาไหนได้ คือถ้าเกิดเป็นนะครับปืนต่อสู้รถถังขนาดใหญ่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะโอ้โหพกพาลำบากใช่ไหมมันต้องมีการใช้รถจี๊ปลากอีกทีเนี่ยนะครับเอ๊ะมันมีวิธีไหนไหมที่เราจะเอาปืนที่สามารถยิงสู้กับรถถังได้เนี่ยติดบนยานพาหนะเลยนะครับแล้วก็ส่งลงมาพร้อมกับพลร่มเลย ซึ่งทางกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็ได้เลือกใช้ปืนปรสนะครับหรือว่า Recoilless Rifle นะครับเป็นปืนรุ่น M20 นะครับที่มีขนาดถึง 75 มิลลิเมตรที่เรียกได้ว่านะครับสามารถยิงรถถังได้อย่างสบายๆเลย ซึ่งนะครับไอ้ปืนใหญ่ M20 อันเนี้ยปกติเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะเอาไปติดไว้บนยานพาหนะรถจี๊ปนะครับแต่ว่าในกรณีของพลร่มแล้วเนี่ยนะครับยุคนั้นเนี่ยการจะปล่อยยานพาหนะลงมาด้วยเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆอยู่เหมือนกัน และยิ่งในบางสมรภูมินะครับอย่างสมรภูมิที่เป็นป่าหรือเป็นภูเขาอย่างเงี้ยการปล่อยรถจี๊ปลงมาทั้งคันเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ จึงได้มีไอเดียสุดแปลกเนี่ยนะครับว่าจะเอาไอ้ปืนกระบอกเนี่ยปืนใหญ่ M20 เนี่ยไปติดไว้บนสกูตเตอร์นะครับซึ่งสกูตเตอร์เนี่ยไม่ใช่สกูตเตอร์ไฟฟ้าสกูตเตอร์ไถนะครับฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกมอเตอร์ไซค์ส่งบ้านเราเนี่ยว่าสกูตเตอร์ครับผมแล้วยุคนั้นเนี่ยนะครับไม่มีสกูตเตอร์อะไรเนี่ยจะดังไปกว่าเวสป้าแล้วครับจึงได้มีการนะครับนำปืนปรส M20 เนี่ยนะครับไปติดไว้กับเวสป้าคันนี้แหละครับผมจึงได้ออกมาเป็นยานพาหนะรุ่นเวสป้า150 TAP นะครับหรือว่า 150 TAP ซึ่งคำว่า TAP เนี่ยนะครับมันคืออักษรย่อของหน่วยพลร่มภาษาฝรั่งเศสนะครับผมผลิตโดยบริษัท ACMA นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตรถยนต์ผลิตจักรยานยนต์อยู่แล้ว ทีนี้เรามาส่องกันที่เจ้าตัวมอเตอร์ไซค์คันนี้ดีกว่านะครับว่ามันเนี่ยมีดียังไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นภาพกันเลยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่จับปืน M20 เนี่ยนะครับมาใส่ไว้ด้านข้างเลย ซึ่งจะมีช่องใส่กระสุนสำรองมาให้ด้วยนะครับอีก 6 ช่อง พร้อมกับมีที่ใส่ถังน้ำมันสำรองนะครับอีก 2 ถัง เรียกได้ว่าเตรียมพร้อมรบเลยนะครับมีกระสุนสำรองมีน้ำมันสำรองมาให้ และด้วยเครื่องยนต์นะครับขนาด 146 ซีซีของมันเนี่ยสามารถเนี่ยนะครับทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งมีระยะในการปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200 กิโลเมตรครับผมทีนี้เรามาดูที่การใช้งานของมันกันบ้างดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้มีหน้าที่เป็นยานพาหนะที่จะขนย้ายเจ้าปืน M20 เนี่ยนะครับไปยังแนวหน้าของสมรภูมิเท่านั้นนะครับคือเหมือนว่าเราขับไปเนี่ยนะครับเราไปจอดที่แนวหน้าใช่ไหมแล้วก็ขนย้ายปืนลงมาครับผมแล้วก็ทำการยิงต่อสู้เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ติดมันกลับเข้าไปยังมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับออกไปจากสนามรบด้วยความคล่องตัวนะครับซึ่งหลายคนก็บอกเนี่ยนะครับว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันเนี่ยนะครับยังถูกใช้เป็นยานพาหนะที่ขับไปด้วยยิงไปด้วยได้เลยนะครับเหมือนเป็นปืนอัตราจรเลยเหมือนแบบเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับแอบไปจอดอยู่ด้านหลังรถถังศัตรูแล้วก็ยิงมันจากบนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับพอยิงเสร็จก็ซิ่งบิดหนีได้เลยครับผมแต่ถ้ามาพูดกันถึงเนี่ยนะครับว่ามันเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆไหมเนี่ยเราเนี่ยนะครับไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนใช้จริงๆเนี่ยนะครับมัน work หรือเปล่ามันใช้ได้ไหม แต่ที่เรารู้ได้เนี่ยนะครับคือกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยได้มีการนำเจ้าเวสป้าคันนี้เนี่ยนะครับไปใช้แล้วก็ผลิตเนี่ยนะครับในระยะเวลาประมาณ 3 ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการผลิตเจ้ามอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ออกมาอีกเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอหรือว่าอาจจะมีปืนใหญ่รุ่นที่มีอานุภาพทำลายล้างได้มากกว่าแล้วก็พกพาได้สะดวกกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่เรารู้เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยนะครับคือมันถูกมากๆเลยครับการสร้างมอเตอร์ไซค์คันนี้ใช้งบประมาณเพียง $500 เท่านั้นเองครับผมในยุคนั้นสำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่าคอนเซปต์มันดีนะครับในการที่พลร่มเนี่ยนะครับไม่ต้องแบกปืนที่มีน้ำหนักมากขนาดนั้นเนี่ยนะครับปืนปรส M20 เนี่ยถ้าให้แบกขึ้นเขาลงเขาคงจะไม่ไหวนะครับมีมอเตอร์ไซค์เวสป้าคันหนึ่งมาช่วยแบกมันไว้เนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจดีแต่การที่ขับไปนะครับแล้วก็ยิงไปเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับว่าเอ้ยไอ้มอเตอร์ไซค์แบบนี้มันดีจริงไหมหรือมันไม่ดีนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับทุกคนยังไงวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ